ลูกพีชโดนัทเห็นคนรีวิวเยอะมากครับ ตัวแม็กเองเคยกินพีชมาหลายชนิดแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคยกินพีชโดนัทเดี๋ยวลองเอาไปให้แม่ชิมดูด้วย
Okay.
พีชมันจะหน้าตาประมาณนี้ แต่นี้จะเป็นพีชโดนัทเห็นไหมมันจะเป็นแบนแบบนี้
ไม่ใช่แอปเปิลเหรอ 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 แม่ก็ว่าแอปเปิลนะเนี่ย
<laughs> เอาแม่คิดว่าแอปเปิลเหรอ
แอปเปิล
ลูกพีชให้ให้ทายเท่าไหร่ กล่องเนี้ยเนี่ยเนี่ยสี่ลูกเนี่ยให้ทายเท่าไหร่
ลูกพีช ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยทั้งทั้งกล่องเนี้ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท แพงนะ อันนี้มันจะเป็นพีชแบบไม่มีขนนะทุกคน
เออตอนแรกแม่ก็ยังว่าเป็นแอปเปิลเลย
คือหนูเห็นเขาเขากัดกินทั้งเปลือกแบบนี้เลย ปกติพีชมันจะมีขนแบบนี้นี่นี่อ่ะให้ตะกล้องซูมเข้ามาเห็นไหมมันจะมีขนกำมะหยี่กำมะหยี่แบบนี้
เขาล้างออกหรือเปล่าเขาขัดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเราล้างอีกทีนึงก่อนแล้วกัน ให้ทุกคนดูข้างในของมัน
เละเปล่า
ชึบหนึ่งสองสามทะเด
อ๋อไม่เละ
อู้มันเหมือนโดนัทจริงๆเนาะอ่ะลองชิมจะอร่อยเหมือนพีชที่เราเคยเอามาหรือเปล่า
การนี้ปาร์ตี้ได้ไม่ต้องกลัวหน้าพัง ใช้นี่เลยพายไทยกันแดดดาวเรือง กันน้ำกันเหงื่อป้องกันสิวและฝ้า ทาปุ๊บปรับผิวขาวขึ้นทันทีหนึ่งระดับ จะโดนแป้งหรือโดนน้ำสาดก็ไม่ต้องกลัว กลับถึงบ้านล้างหน้าต่อด้วยไพรไทยสบู่สมุนไพรอัดก้อน ล้างออกหมดจดทั้งสิ่งสกปรกและเครื่องสำอาง สิวฝ้าไม่ต้องกลัวหายห่วง มีกลิ่นตัวกลิ่นเต่า ไม่ว่าจะกลิ่นตัววัยรุ่นหรือกลิ่นตัวกรรมพันธุ์ ใช้นี่เลยครับไพรไทยสบู่สาระแหน่มีน้ำมันสกัดจากสาระแหน่ที่ช่วยลดกลิ่นตัวได้ดีมาก เล่นน้ำเสร็จหน้าไหม้หน้าหมองคล้ำจากแสงแดด พอกหน้าด้วยไพรไทยผงสมุนไพรออร์แกนิก ป้องกันสิวฝ้าผิวติดสารและช่วยลดรอยจุดด่างดำ สงกรานต์นี้เล่นน้ำได้เลยไม่ต้องกลัวให้ไพรไทยดูแลผิวของทุกคนนะครับ
อืมอร่อย
อืม เนื้อค่อนข้างกรอบผสมนิ่ม
ไม่หวานไม่เปรี้ยว
ออกจืดๆแอบคล้ายแอปเปิ้ลแต่ก็ไม่น่าจะราคาสูงขนาดนี้
รสชาติพอดีแหละกับแม่นะ
<laughs> มันได้ความแปลกตรงหน้าตามันเฉยๆอ่ะ <laughs> เอาจริงๆไม่ได้อร่อยเลยอ่ะ เห็นเขาเห็นเขารีวิวกันก็เลยอยากจะลองเอามาให้แม่ชิมดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าแม่ชอบไหม
ชอบ แม่ชอบ
แต่สำหรับหนูคือรสชาติจืดมีแค่กลิ่น หอมหน่อยๆแต่กลิ่นออกไปทางแอปเปิลเหมือนแอปเปิลที่มีความอมน้ำอ่ะแค่นั้นเลยที่เหลือก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายนะถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้จำเป็นก็ ไม่กินก็ได้อะ <laughs> ดูนี่อันนี้ซื้อมาพร้อมๆกันเป็นลาแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองผ่าเนื้อดูกันดีกว่านะครับลูกนี้นะ ชื่อ นี่ โอ้ทำไมเนื้อมันไม่เหมือนที่เราอันนี้เลยเนาะ เนื้อมันแบบ เนื้อมันฟูๆอ่ะเนื้อมันไม่แน่น เนี่ยอ่ะแม่ลองลองลองกัดชิมดู ลองชิมดูดิอันนี้จะอร่อยไหม
มันเป็นขนป่ะเนี่ย
อ่ะ อ่ะลองลองเอากัดอย่างนั้นแหละ เนื้อเป็นอย่างเงี้ยทุกคน
อ้าไม่อร่อยอันเนี้ย
เหรอ
จืดจะเลอะเทอะเนื้อมันฟูฟู
นี่ลูกละลูกละเก้าสิบเก้านะ
โอ้เสียดายตังค์
หืม
เหมือนกินเหมือนกินฟองน้ำ
ไม่อร่อยเลยอ่ะ เอาจริง
ไม่อร่อยเลยเนี่ย
เสียดายตังค์อ่ะ
เลยได้ตังค์
ใครชอบไม่ชอบลองคอมเมนต์มาแล้วกันแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เสียดายตังค์จ้ะ
ไดโอ
หมด หมดนี่เนี่ยห้าประมาณห้าหกร้อย
ไม่อร่อยอันนี้อยากจะกินฟองน้ำ
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
จืด เนื้อมันฟูมันจืดเนาะ